หลังจากที่น้องๆได้รับพัสดุสองกล่องเมื่อสักครู่นี้ไปแล้วนะฮะพอเราแกะกล่องออกมาเนี่ยเราก็จะพบเครื่องชงกาแฟกับอุปกรณ์นะครับพี่แนะนำไปทีละตัวเลยนะฮะจากซ้ายสุดนะครับก็คือแกะแกะกล่องลังสีขาวมาเนี่ยเราจะพบเครื่องชงกาแฟตัวนี้นะครับตัวนี้เรียกว่า เอส เจ็ดสิบสอง นะครับ แล้วก็เมื่อแกะกล่องสีเทานะครับก็จะมีตัวนี้อยู่อันนี้เรียกฐานรองเครื่องนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่ต่อไปก็คือตัวนี้ตัวนี้เป็นฐานไว้วางกล่องนมนะครับเราสามารถ วางยึดตรงนี้ได้พี่มีน็อตให้นะครับเนี่ยมีน็อต ให้สองตัวเราก็สามารถขันน็อตยึดได้จะติดหรือไม่ติดก็ได้นะครับ อันนี้ เป็นฐานรองน้ำจากเครื่องชงกาแฟนะครับอยู่ตรงนี้นะ โอเคชิ้นต่อไป อันนี้เป็นสายยางดูดนมนะครับจะเป็นสีเทาเข้ม นะครับอันนี้สายยางดูดน้ำนะครับสำหรับที่ว่าสาขาไหนมีแกลลอนน้ำใหญ่เราสามารถหย่อนสายลงแกลลอนน้ำและดูดน้ำเข้าเครื่องได้เลยที่แถมไปให้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ ปลั๊กไฟนะไอ้ไอ้สายไฟนะครับ โอเค อีกหนึ่งอย่างที่อยากให้ดูฮะอยากให้ดู อุปกรณ์ที่อยู่ในเครื่องนะครับในเนี้ยจะมีอุปกรณ์อยู่สองชิ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เนี่ยจะเป็นลิ้นชักเปิดอย่างนี้นะเป็นตู้เปิดปุ๊บเราจะพบสองชิ้นนะชิ้นที่หนึ่งก็คือกล่องสีดำนะครับ อันนี้เป็นกล่องใส่กากกาแฟแต่ว่าพี่เจาะรูไว้ให้แล้วนะครับเอาไว้โมดิฟายกับตัวฐานเครื่องชงนะฮะอันที่สองก็คือแท่นชงนะครับ เห็นแกนตรงนี้ไหมเวลาเราดึงออกนะครับเราเอามือเนี่ยจับด้ามแล้วใช้นิ้วโป้งฮะกดตรงนี้ลงแล้วก็ดึงตรงๆออกมานะครับอันนี้คือแท่นชง ข้างในก็จะมีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับเดี๋ยวพี่จะประกอบกับเหมือนเดิมแล้วก็จะติดตั้งให้ดูว่าติดตั้งยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอเคครับวิธีติดตั้งเครื่องชงกาแฟนะครับอันดับแรกเลยอันนี้คือฐานเครื่องชงเนาะเราจะยกตัวเครื่องฐานไอ้เครื่องชงกาแฟเนี่ยฮะ วางกับฐานนะครับ สังเกตด้านหลังครับมาดูด้านหลังครับ ด้านหลังเครื่องนะครับกับด้านหลังกล่องนี่ฮะตรงนี้มันจะเสมอกันนะครับ สังเกตให้ดีๆนะเราอย่าวางแบบอย่างนี้นะ วางเหลื่อมอย่างนี้ไม่ได้นะครับหรือ วางเลยอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับเราต้องวางพอดี นะครับให้มันตรงกัน ทำไมถึงต้องวางพอดีเพราะว่าตรงนี้ครับที่พี่บอกครับว่าพี่เจาะช่องไว้ให้แล้วนะครับถ้าเราวางไม่พอดีเนี่ยกากกาแฟมันจะหล่น ไม่ลงกล่องมันจะเลยหรือมันจะคาอยู่ในเครื่องทำให้เครื่องใช้เครื่องชงกาแฟค้างนะครับเพราะฉะนั้นสำคัญมากเลยนะเวลาวางเครื่องให้ตัวเครื่องหลังเครื่องนี้ตรงกับด้านหลังกล่องนะครับ นะครับต่อไปอันนี้ เห็นสายยางเส้นนี้ไหมครับ สายยางเส้นนี้นะครับไว้สำหรับดูดน้ำจากเครื่องนะครับเนี่ยตัวนี้จะมีเราจะมีกล่องใส่น้ำไว้ให้นะครับ เราสามารถดูดน้ำจากเครื่องก็ได้หรือบางสาขา ขายดีนะไม่อยากใช้เพราะว่าต้องเติมบ่อยเนี่ยครับถอดสายยางนี้ออกพี่ถอดให้ดูนะวิธีถอดก็คือ ถอดสายยางออกนะครับก็คือถอดอย่างนี้ ดึงออกเลยดึงตรงๆปึ๊บอย่างเงี้ยออกมาได้เลย นะครับดึงออกได้เลยนะครับแล้วก็ใช้สายเส้นนี้ครับ เสียบ ด้านล่างนี้นะครับ เสียบเข้าไปให้ลึกแล้วก็อันนี้หย่อนใส่ใส่ถังน้ำได้เลยนะครับอันนี้ต้องปรึกษาทางหัวหน้านะครับว่าจะใช้แบบไหนนะครับ แต่ส่วนใหญ่พี่แนะนำว่า อ่าส่วนใหญ่พี่แนะนำว่าให้ใช้อย่างนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่ามันจะสะดวกต่อการเคลื่อนย้ายนะครับมูฟเมนต์ไปไหนได้ โอเค หลังจากเราประกอบเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาติดตั้งอันนี้กัน นะครับ อันนี้คือสายดูดนมนะครับ ก็คือเห็นนี้นะเราจะมีปลายด้านนี้เป็นสีดำ เราเอาปลายด้านนี้นะครับเสียบเข้ากับตรงช่องรูนี้ ดันเข้าไปให้สุดฮะมันจะปุ๊บเข้าไปง่ายเลยเสร็จแล้ว นะครับแล้วก็ อันนี้ก็เสียบไว้ตรงนี้ อันนี้คือหัวสตรีมนมนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็คือตัวถาดน้ำนะครับ สวมเข้าไปในร่องมันจะมีร่องอยู่นะครับเห็นไหมร่องอยู่ตรงนี้ เราเอาแกนนี้สวมไปในร่อง ดันให้สุดนะปึ๊บแค่นี้เอง นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ ดึงออกมานะครับอ่ะพี่ดึงให้ดูใหม่นะเอามือนะจับตรงซอกนี้ ดึงออกมานะครับแล้วก็เอาไปใส่น้ำกันเดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำกันนะครับ ปิดด้านนี้ครับฝาปิดถังน้ำนะให้เราดู นะตรงรูจะอยู่ด้านหน้ากลมๆอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็วาง มันจะเข้ากันพอดีเลยนะครับบางสาขาวางสลับ เนี่ยมันใส่ได้ไม่สนิทเห็นไหมมันจะติดไอ้ติดตรงนี้ไม่เท่าไหร่นะครับถ้าเราฝืนใส่ผิดแล้วยัดเข้าไป อันนี้ฮะมันแตกหรือมันยัดเข้าไปได้แต่มันดึงออกไม่ได้อันนี้ต้องรื้อเครื่องเลยเพราะฉะนั้นให้น้องๆจำนะครับว่าฝาเนี่ยเวลาปิด ด้านที่มีรูเนี่ยนะครับอยู่ด้านหน้า ด้านวงกลมอยู่ด้านหลัง นะครับ วางเข้าไป วิธีสวมก็สวมเหมือนสวมเข้าลิ้นชักเนี้ยแล้วก็ใช้มือเราดันให้สุดลึกแค่นี้เองเวลาใส่นะครับโอเคชิ้นต่อไปนะครับก็คือสายไฟ สายไฟนะครับ เราจะเสียบด้านหลังนะครับ โอเคแล้วก็เสียบปลั๊กแนะนำว่าปลั๊กครับ ถ้าต่อตรงกับเต้าเลยก็ดีนะครับถ้าใช้ปลั๊กพ่วงแนะนำว่าไม่ให้พ่วงเกินสองชิ้นนะครับเพราะว่ามันจะดึงไฟ มันจะทำให้เครื่องชงรวนนะครับ อ่ะเรามาดูกันหน้าจอ พอเราเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วหน้าจอจะขึ้นแบบนี้นะครับให้น้องเอานิ้วแตะ มันเป็นทัชสกรีนนี่แค่นี้เองเครื่องมันก็จะทำงานแล้ว นะครับมันก็ขึ้นหน้าจอนี้คือมันกำลังทำอุณหภูมิอยู่นะครับ เรารอให้ หลอดอุณหภูมิเนี้ยโหลดเต็ม นะครับ โอเค พอมันโหลดเต็มแล้วใช่ไหมครับ ทีเนี้ยเครื่องมันจะเริ่มดูดน้ำแล้ว แล้วมันก็จะพ่นอย่างเงี้ยพ่นน้ำนะครับ อันนี้คือทุกครั้งที่เครื่องเปิดทำงานเนี่ย มันจะทำความสะอาดหัวชงกาแฟก่อนนะครับ เนี่ยมันจะเริ่มพ่นน้ำแล้ว เราก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เนี่ย มันจะพ่นน้ำทำความสะอาดหัวทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูตอนที่เครื่องมันทำระบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดูหน้าจอกันว่าหน้าจอจะขึ้นแบบไหนนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เครื่องมัน warm เรียบร้อยแล้วล้างหัวชงแล้วมันขึ้นหน้าจอนี้นะครับ ก็มันจะมีโหมดกาแฟให้เราชงทั้งหมดนะครับ ดูตามโหมดได้เลย โหมดรูปแรกที่มันเขียนว่าเอสเปรสโซ่คือช็อตกาแฟนะครับ ก็คือรูปนี้ อ่านี่คือกดช็อตกาแฟ ส่วนรูปที่สองที่เขียนว่า coffee อะครับ อันเนี้ยมันคืออเมริกาโน่นะครับ ปุ่มที่สามคือคาปูชิโน่ตามภาพเลย ปุ่มที่สี่ลาเต้ ปุ่มที่ห้านมร้อน ปุ่มที่หกน้ำร้อน ปุ่มนี้นะครับก็คือใช้สำหรับว่าเราใช้เมล็ดกาแฟ ไอ้เราไม่ได้ใช้เมล็ดกาแฟ เราใช้ผงกาแฟแทนนะครับ ซึ่ง อ่ามาดูนี้กัน นะครับ เนี้ยจะมีช่องตรงนี้ให้ใส่ผงกาแฟ ซึ่งเราคุยกับทางโรงแรมและโรงแรมไม่ใช้ผงกาแฟนะ เราใช้เมล็ดกาแฟนะครับ เราก็จะเติม กาแฟแล้วเทใส่ตรงนี้เลยนี่ นะครับเทใส่เลยนะครับ ช่องนี้เราไม่ใช้เนาะเพราะนั้นเราจะปิดฝาเอาไว้ไม่ต้องเอาฝาออกนะ มันเป็นช่องใส่ผงกาแฟเราไม่ใช้นะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้คือ ปุ่มหมุนความหยาบละเอียดของเมล็ดกาแฟ ซึ่งทางบริษัทเราเดี๋ยวเราเซ็ตค่าไว้ให้เลยนะครับ น้องๆไม่ต้องไปยุ่ง แต่เพียงให้รู้ไว้ว่าเนี่ยมันคือปุ่มปรับความหยาบละเอียดของผงกาแฟนะครับ โอเคปิดฝานะครับ เรียบร้อยกลับมาดูต่อนะครับ เมนูอย่างที่บอกนะครับ อันนี้คือเมนูใช้ผงกาแฟนะครับ เราไม่ใช้ และเมนูสุดท้ายเขียน Set Up โอเค สิ่งที่น้องๆต้องเรียนรู้ในปุ่ม Set Up นะครับ อ่าเรากดเข้าไปเลยนะครับ มันจะมีฟังก์ชันมากมายเลย พี่อยากให้เราดูแค่สองฟังก์ชันพอนะครับ ฟังก์ชันแรกก็คือฟังก์ชัน Eco นะครับ Eco คืออะไร Eco คือโหมดสำหรับการ save ประหยัดพลังงานนะครับ ของตัวเครื่องชงกาแฟตอนที่ไม่ได้ใช้งาน อ่าเราลองดูนะ กดเข้าไป มันจะมีให้ตั้งเห็นไหมครับ หมายความว่าอะไร อันเนี้ยทุกๆทุกๆครึ่งชั่วโมงนะเครื่องมันจะปิดตัวเอง อันนี้ทุกๆสี่ชั่วโมง เครื่องจะปิดตัวเอง ทุกๆเก้าชั่วโมง เครื่องจะปิดตัวเอง ซึ่งพี่เซตไว้ที่ off นะครับ เพื่อให้เครื่องมันเปิดไว้ตลอดเวลาทำไมถึง set off เอาไว้ให้ เพราะว่าถ้าเกิดเราตั้งพวกนี้เอาไว้นะครับ ครึ่งชั่วโมงสี่ชั่วโมงเก้าชั่วโมง พอมาถึงรอบมันเนี่ยมันปิดเครื่องเลย นั่นหมายความว่าถ้าเราจะใช้งานมันเนี่ย เราจะต้องกลับมาเปิดเครื่องใหม่ เครื่องมันจะใช้เวลานะครับ พี่เลยปิด off เอาไว้นะครับ อ่ามาดูโหมดที่สองครับ โหมด favorite อันนี้โหมดไว้ตั้งเมนูครับ ตั้งค่าเมนูต่างๆนะครับ ซึ่งพี่ตั้งให้หมดแล้ว เพียงแต่ให้เรารู้ว่าเข้ามาดูตรงนี้นะครับ อันนี้ back ออก แค่นี้เองเสร็จแล้ว เครื่องก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับอ่ะมาดูวิธีการใช้พี่จะชงกาแฟนมกับกาแฟช็อตกาแฟให้ดูนะครับมาดูอันแรกก่อน ช็อตกาแฟอ่ะมาดูกัน อ่ะน้องมาดูตรงนี้นะครับ หัวจะมีอยู่สองฝั่งฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาถ้าเราชงกาแฟดำหรือกาแฟที่ไม่ใช้นมเราใช้หัวฝั่งนี้นะครับเราเอาแก้วกาแฟมาลองกดปุ่มเอสเปรสโซ่ เนี่ยฮะมันจะมีไฟขึ้นเห็นไหมไฟจะสว่างขึ้นเนี่ยถ้าเราไม่รู้ใช้ฝั่งไหนดูไฟส่องไฟส่องฝั่งนี้ก็อยู่ฝั่งนี้ นะครับ แล้วเราก็รอเครื่องจะทำการชงกาแฟให้เราเองเลย เนี่ย เห็นไหมเครื่องชงกาแฟเองมาดูที่หน้าจอดูหน้าจอ อ่าหน้าจอมันจะบอกว่าเนี่ยกำลังชงกาแฟอยู่นะรอมันโหลดเต็มเพราะมันโหลดเต็มครบมันก็ชงกาแฟเสร็จอ่ามาดูกัน อ่าเนี่ยชงเสร็จแล้วอ่ามาดูเนี่ย นี่แค่นี้เองเราได้ช็อตกาแฟแล้วนี่คือเอสเปรสโซ่ร้อน เห็นไหมครับง่ายสบายมากเลย อ่ะ มาดูเมนูต่อไปแล้วกาแฟนมเราทำยังไงอ่านี่นะ พี่จะใช้หัวฝั่งนี้เราจะดึงขึ้นมาเล็กน้อยเดี๋ยวอันนี้มันดึงได้นะยกขึ้นยกลงได้ เอาแก้วมาวางใส่นะ จำสายยางเส้นนี้ได้ไหมที่บอกสายยางดูดนมนี่เลย เราใช้แกลลอนนมเนี่ยฮะ รู้สึกว่าที่โรงแรมจะใช้เมจิมั้งเนาะโอเคเราจะสวมมันไปเลยอย่างนี้ก็ได้หรือถ้าเรามี ภาชนะสแตนเลสหรือสแตนเลสเป็นถ้วยแก้วอะไรก็ได้เทนมใส่อย่างนี้นะครับ แล้วก็สายยางเส้นนี้ฮะจุ่มมันลงไป แค่นี้เองเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มมาดูการพี่จะชงคาปูชิโน่เนาะอ่ะพี่กดปุ่มคาปูชิโน่เห็นไหมไฟมันจะมาสว่างฝั่งนี้ เห็นไหมครับแล้วก็แค่เอาแก้วมาลอง อันนี้นมจะเป็นโฟมนมนะครับเครื่องเราตั้งไว้ให้แล้วเราไม่ต้องไป steam นมจากเครื่องอื่นเลยเครื่องนี้ตัวเดียว steam นมให้เรียบร้อยเลยแล้วก็สกัดช็อตกาแฟให้ด้วยใช้งานง่ายมาก ถ้ามันจะล้นเนี่ยเราก็ยกมันขึ้นมาเล็กน้อย อ่าอันนี้ชงกาแฟแล้วกาแฟก็ไหลลงมา เห็นไหมมันจะแยกชั้นสวยงามเลย เนี่ยเสร็จแล้วแค่นี้เราก็มีคาปูชิโน่เสิร์ฟลูกค้าแล้วครับเห็นไหม มีทั้งโฟมนมด้านบนอ่าให้ดูเนี่ยมีโฟมนมด้านบน แยก layer สวยงามเห็นไหมครับแค่นี้เอง ใช้งานง่ายเพราะฉะนั้น ใช้งานไม่ยากเลยใครๆก็ใช้งานได้นะครับโอเคงั้นพี่จบวิธีการใช้เครื่องแค่นี้ครับ